กรมอุทยานแห่งชาติแจ้งปิด ห้า น้ำตกชั่วคราวเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก วันนี้ ยี่สิบหก สิงหาคม หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยามีการเตือนภัยพายุลูกใหม่หมาอ๊อน ซึ่งส่งผลกระทบให้บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บางจุด เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรายงานจากหน่วยพิทักษ์อุทยานที่กระจายอยู่รอบอุทยานทั้ง ยี่สิบสี่ หน่วย พบปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจากการตรวจสอบปริมาณน้ำที่ไหลมายังน้ำตกเหวนรก น้ำตกเหวสุวัต น้ำตกสาลิกา และน้ำตกนางรอง ของเจ้าหน้าที่พบว่ามีปริมาณน้ำตกไหลรุนแรงมาก และน้ำมีสีขุ่นเข้ม ล่าสุดค่ะ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้รายงานสถานการณ์น้ำแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกต่างๆ ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยปิดการท่องเที่ยวน้ำตกเหวนรกระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้นะคะ ยังประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกอื่นๆเป็นการชั่วคราว เนื่องจากต้องเฝ้าระวังกรณีน้ำป่าไหลหลากในช่วงฤดูฝน ประกอบด้วย น้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกา น้ำตกเหวสุวัต น้ำตกตะกร้อ ทั้งนี้นะคะ หากกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง